19เทวตาอุโยชนะขาถาทุกขปัตตาจนิทุกขพยาปัตตาจนิพยาโสกับปัตตาจนิโสก่าหุนต e ุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามเฮสัมปะทางปุญญาสัมปะทางสัพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตทันตุสัทธายัสิรังักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขะชันตุเทวตาคตา20สิบ สัพเพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชสนารักขั้งพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชสนารักขั้งพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชสนารักขั้งพันธามิสัพพโซ สัพเพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังระหันตานันจะเตชนารักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังระหันตานันจะเตชนารักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังระหันตานันจะเตชนารักขังพันธามิสัพพโซ สัพเพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชะนารัข้างพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชนารัข้างพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชะนารัข้างพันธามิสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งศัตจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพี่ยนและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรันตนไตยด้วยการสัตยาบทสวดมนต์พระสตรพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอ,าดอารํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจสำเร็จศักสิทธิ์ทุประการเถอด